Chaiyos kunchit เป็นบุตรของคุณพ่อนิรุตกุลชิต ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านโนนชาติ ซึ่งเสียชีวิตแล้ว และเป็นบุตรของคุณแม่ประนอมกุลชิต มีพี่น้องรวมทั้งหมดสามคนประกอบด้วย หนึ่ง นายพัฒนะกุลชิต สอง จ่าเอก Chaiyos kunchit ผู้วายชน และสาม นางพจนีทองการ ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านโนนชาติตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา จ่าเอก Chaiyos kunchit สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านโนนชาติ ตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ หลังจากนั้น ได้เข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนสมเด็จพิทยาคม และด้วยความมุ่งมั่น จึงได้ศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดของจังหวัดกาฬสินธุ์ หลังจากนั้น จึงได้ศึกษาต่อตามลำดับจนจบปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์การปกครอง จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ เข้าเรียนง่ายที่สุด แต่จบยากที่สุดในประเทศไทย เพราะถ้าไม่มีความมุ่งมั่น ไม่มีความตั้งใจ โอกาสที่จะสำเร็จการศึกษานั้นยากเต็มที ด้วยความมุ่งมั่นเพื่อที่จะศึกษา หลังจากที่มีงานทำแล้ว จ่าเอก Chaiyos kunchit ได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม แต่วาสนาก็น้อยเต็มที ยังไม่ทันได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ก็เสียชีวิตลงซะก่อน ประวัติการทำงาน หลังจากที่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ จ่าเอก Chaiyos kunchit ได้ทำงานในตำแหน่งบุรุษพยาบาลอยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่โรงพยาบาลบางไผ่กรุงเทพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จึงเข้ารับราชการในตำแหน่งจ่าทหารเรือ ที่หน่วยสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงได้ขอโอนย้าย มารับราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองขาม อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ จนถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ประวัติการสมรส จ่าเอก Chaiyosกุลชิตได้สมรสกับนางวาสนากุลชิต จนมีพยานแห่งความรัก เป็นบุตรชาย หนึ่งคนก็คือเด็กชายนฤบดินทร์กุลชิต ซึ่งในปัจจุบันมีอายุเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นเอง โดยอุปนิสัยส่วนตัวแล้ว จ่าเอก Chaiyosกุลชิต หรือที่เพื่อนๆและญาติๆจะรู้จักกันในชื่อของน้องกุ้ง เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรี สิ่งแรกที่ทุกคนจะได้พบเห็นก็คือรอยยิ้ม กับคำพูดที่อ่อนน้อมถ่อมตนเสมอต้นเสมอปลาย จึงเป็นที่รักของครอบครัวและทุกๆคน งานอดิเรกที่ จ่าเอกชัยยศ หรือคุณกุ้ง ชอบเป็นชีวิตจิตใจ ก็คือชอบมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ ท่องเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆ ไปทั่วประเทศ จึงทำให้มีเพื่อนๆในทุกๆจังหวัดไม่เฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา ในขณะที่ หน้าที่การงานกำลังจะเจริญรุ่งเรือง กับวัยเพียงสามสิบปีเศษ สิ่งที่ ไม่มีใครคาดคิด ก็เกิดขึ้น เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จ่าเอก Chaiyosกุลชิต พร้อมด้วยคณะเพื่อนๆได้ไปร่วมทำบุญ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อเสร็จสิ้นจากการทำบุญแล้วจึงได้เดินทางกลับเพื่อจะมายังจังหวัดกาฬสินธุ์ แต่ในระหว่างทาง เมื่อถึงอำเภอจังหาร จ่าเอก Chaiyosกุลชิต ประสบอุบัติเหตุ จักรยานยนต์คู่ชีพ ได้ประสานงากับรถยนต์ที่สวนทางมา เกินกว่าที่คณะแพทย์จะดูแลรักษา จ่าเอก Chaiyos kunchit จึงได้เสียชีวิตลงเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รวมสิริอายุได้เพียง สามสิบเจ็ด ปี การจากไปในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งที่สำคัญที่สุด สำหรับครอบครัวกุลชิต สำคัญที่สุดสำหรับสองชีวิตที่ยังจะต้องต่อสู้ต่อไป ก็คือภรรยาและ ลูกชายเพียงหนึ่งคน ขอแทนความรู้สึก ของภรรยาและ ลูกชายด้วยบทไร้กรองต่อไปนี้ครับ แสนเสียดาย เสียใจ อาลัยรัก เมื่อประจักษ์ความพลัดพรากยากจะฝืน เคยอบอุ่น อยู่ด้วยกัน ทุกวันคืน กลับขมขื่นปวดร้าวหนาวน้ำตา เมื่อสูญเสีย เมื่อสูญเสียพ่อที่รัก หลักครอบครัว ใจหมองมัวเศร้าสู่บัง ห่วงโหยหา จากวันนี้มีแต่ จะละตา จะเววาอ้างว้างทุกทางเดิน ร่องรอยมือพ่อสร้างฝันนั้นมีมาก วางฐานรากฝากแนวคิด จิตริเริ่ม อีกหลายอย่างพ่ออยากนำ ทำเพิ่มเติม เพื่อสร้างเสริม ครอบครัวและสังคม แต่อนิจจาบุญกรรมนำลิขิต จบชีวิตไว้เพียงครึ่งซึ่งสร้างสม ดวงวิญญาณ สู่สวรรค์ อันอุดม เจตนารมณ์ผู้อยู่หลังยังสานใจ สุคติที่หวังยังสัมปรายภพ ความสงบร่มเย็นเป็นชาติใหม่ หยาดน้ำตาที่หลั่งลง ปลงอาลัย แต่ดวงใจ จะสานต่อ ขอสัญญา นั่นคือตัวแทนความรู้สึกของ ภรรยาและลูกชายคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ ที่ยังต่อสู้ชีวิต อีกนานนับหลายปีข้างหน้า